ต่อจากตอนที่แล้วพระอาจารย์บุญนำมาจากวัดวีรโชติมีนบุรี ท่านมาที่วัดหลวงพ่อเปลืองและอยากพบหลวงปู่สวงตอนเข้าประทับทรง และก็ได้พบอย่างที่ตั้งใจไว้ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับนี่เป็นรอบที่สองของวันนี้ที่หลวงปู่ท่านเข้าประทับทรง
ปู่ เปิดที่เปิดทางให้ลูกให้หลานเนาะ ของตัวให้การที่รุ่งเรือง ญาติโยมศรัทธา มาอยู่ที่อาศัยปฏิบัติให้ เจริญในกรรมฐานวิปัสสนา มีสติปัญญามีดวงตาเห็นธรรมมันตัวทุกอย่างไม่มีอะไรติดขัด ญาติโยมที่มา ร่วมพิธีก็ให้กลับไปคล่องตัวไป ทางโลกและทางธรรม
ครับตอนนี้ร่างทรงกำลังจุดธูป16 ดอกที่ศาลหลวงปู่สวงในวัดพุทธอุทยานหรือวัดหลวงพ่อเปลืองนะครับ โดยมีพระอาจารย์บุญนำจากมีนบุรีนั่งสังเกตการอย่างใกล้ชิด พระอาจารย์บุญนำด้วยความที่ท่านอยากจะพบหลวงปู่สวงตอนเข้าประทับทรง ท่านถึงกับยอมไม่ฉันข้าวเพลวันนี้ พระอาจารย์บุญนำถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่สวง และหลวงปู่สวงได้ไปเข้าฝันท่านหลายครั้ง ตอนนี้น่าจะหลวงปู่สวงเข้าประทับทรงแล้วครับ จุดธูป16 ดอกแล้วปักดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3แล้วก็ ปักดอกที่4ที่กระถางนะครับ ดอกที่5ดอกที่6ไม่ดอก ดอกที่7ดอกที่7ร่วงลงมานะเอามือจิ้มที่มือ7 3 ครั้งครับ ดอกที่7ดอกที่8
9 4
ดอกที่9ปักที่กระถางธูปหน้า
3
ดอกที่10
9 10 11
ดอกที่11
12
ดอกที่12ดอกที่13ดอกที่14เหลือ2ดอกนะครับ
13 14 เหลือ2ดอก
2ดอกท่านเดินไปที่ ตำเปื้อนหรือว่ากองไฟนะฮะ วางตอนนี้2ดอกนะครับ ครบ16ดอก การจุดธูปของหลวงปู่สวงครั้งนี้มีปริศนาอะไรแอบแฝงนะครับ
ความหมายอะไร
เราต้องดูนะครับ เพราะว่าหลวงปู่สวงท่านทำอะไรแล้วจะทิ้งปริศนาไว้ตลอดนะครับ นี่ผมวาดรูปตามที่ท่านจุดธูปนะครับ
หลวงปู่จุดธูป แล้วปักที่ต้นกล้วยนะฮะที่ใบสีต้นกล้วย1 2 3 4ฝั่งซ้ายปัก4แล้วก็ ไปที่ข้างขวา5 6 7ดอกที่7นี่หล่นท่านเอาจิ้มมือ3ครั้งนะครับผมไปดูภาพสโลว์มาแล้ว แล้วก็ 8 ก็คือข้างละ 4 นะฮะ ปักข้างละ 4 ก็เท่ากับ 4 4 นะฮะ แล้วท่านก็ปักที่นี่ที่กระถางธูปเป็นดอกที่ 9 นะฮะ แล้วก็ไปปักที่ฐานบายศรีตัวนี้เป็นที่ 10 11 แล้วก็ 12 มาตักที่ปักต้นกล้วยนะฮะ ฝั่งนี้แล้วก็ดอกที่ 13 ดอกที่ 14 เสร็จแล้วก็เหลือ 2 ดอกท่านก็เอาไปปักที่กองไฟนะฮะ 2 ดอก ก็จะตีเป็นเลขนะฮะ เพราะว่าไฟกสิณไฟเนี่ยเลข 3 ก็ 2 ดอกก็เป็น 2 3 ไอ้ตำเปื้อนนี่ 4 ก็น่าจะเป็น 2 4 หรือเปล่านะครับ ส่วนฝั่งนี้เดิมท่านปัก 4 แล้วมาปักอีก 2 ก็เป็น4 บวก 2 เท่ากับ 6 ดอกนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จาก 4 ดอกมาปักเพิ่มอีก 1 ก็จะเป็น4 บวก 1 เท่ากับ 5 5 1 หรือเปล่านะฮะ ส่วนที่กระถางตอนแรกปัก 1 ดอกแล้วไปปักที่นี่ 2 แล้วถึงปักเสร็จแล้วถึงมาที่นี่ครบ 3 ดอกก็อาจจะเป็น 1 2 3 นะฮะ ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็ตีว่าเป็น 4 4 ที่ว่า 2 ข้างข้างละ 4 นะฮะ แล้วก็ 4 2 5 1 นะฮะ ส่วนเลข 3 ตัวก็จะเป็นนี่ครับ 4 4 2 1 2 3 นะครับนี่ ส่วน 73 ก็มาจากที่ว่าเอาธูปจิ้มมือ 3 ครั้งนะฮะ นี่ครับ ครับนี่คือตัวเลขที่แกะจากปริศนาหลวงปู่สวงเข้าประทับทรงแล้วจุดธูปแล้วปักที่ต้นบายศรีกล้วยทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวเลขจะดูเหมือนเยอะแต่จริงๆไม่เยอะนะครับ ตัวเลขจะเป็นชุดเดิมๆไม่กี่ตัวครับดูจากอาการท่าทางนะครับ ตอนนี้หลวงปู่สวงได้เข้าประทับทรงมาเรียบร้อยแล้วครับ และท่านจุดบุหรี่สูบมวนที่ 1หลวงปู่สวงท่านเข้าประทับทรงมาวันนี้แล้วท่านจะทำอะไรบ้างก็คอยดูต่อไปนะครับ ครับนี่คือธูป2 ดอกที่วางไว้นะฮะวันนี้เป็นวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 ในวัดมีพิธีบวงสรวงพญานาคนะครับ
ผมลงรูปไปเมื่อ2 วันก่อนไอ้กลุ่มนี้เพิ่งปลดล็อกให้ผม ปลดล็อกให้ผมเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว คนกดไลค์ 73 รูปไปรูปด้วยนะถ่ายรูปด้วยนะ โอ้ สบายดี
พระอาจารย์บุญนำเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่สวง และท่านก็ถวายตัวเป็นศิษย์อยากพบหลวงปู่สวงตอนเข้าประทับทรงก็ได้พบสมใจแล้วนะครับวันนี้ พระอาจารย์บุญนำได้บอกให้ลูกศิษย์ไปเอาปากกาเมจิกอย่างดีมาเพื่อท่านจะเขียนยันต์ที่ผ้าขาวให้นะครับ
ឡងដេហើយពីនេះទៅណាតទៀត ចង់ទៅណាថ្ងៃនេះ
หลวงปู่ เสร็จจากงานพิธีที่นี่เสร็จแล้วจะไปไหนต่อครับ ครับ เรื่องก้นบุหรี่นี้พระอาจารย์บุญนำเก็บไว้สองอันนะครับ แต่ปรากฏว่าตอนหลังมีผู้หญิงคนหนึ่งว่ามีองค์ บอกว่าหลวงปู่สวงท่านบอกให้มาเอาของดีที่พระอาจารย์ พระอาจารย์บุญนำก็งงว่ารู้ได้อย่างไร เพราะตอนนี้ก็มีแค่พวกเราเท่านั้นที่อยู่ตรงนี้ที่รู้เรื่องครับ นี่เป็นเรื่องที่แปลกมหัศจรรย์
มีอะไรจะสอบถาม ถามไปเลย
ไม่รู้จะถามอะไร เห็นหน้าก็
<laughs> แค่ดีใจ ดีใจได้พบ
สำหรับความรู้สึกคนที่เคารพรักศรัทธาหลวงปู่สวง
มาเต็มร้อยแล้ว
และถวายตัวเป็นศิษย์ แต่ว่าไม่เคยได้พบท่านในตอนมีชีวิต มาตอนนี้ก็ขอให้ได้พบหลวงปู่สรวงตอนเข้าประทับทรง เพื่อชมบารมีของท่านนะครับ จึงเดินทางมาเพื่อหวังว่าเมื่อพบร่างแล้วหลวงปู่สรวงท่านจะเข้าประทับทรงได้ให้ได้เห็นนะครับ
ល្អណែ កូនស្រីនោះដែលថាកើតរាងល្អនៅណែ កន្ទួមត្រករុន អី លលំនោះមែន ដែលគូររូបនេះ អានោះមែនឬម៉េច មែនអត់ <laughs> ถามว่าร่างทรงเด็กสาววัยรุ่นที่กระท่อมสูง ใช่ร่างหลวงปู่ ใช่หลวงปู่ลงประทับจริงไหม ยิ้ม
ครับ ท่านยิ้ม ท่านไม่ตอบอะไรนะครับ ลักษณะนี้ผมขอทายว่าไม่ใช่ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ที่กระท่อมบ้านสมบูรณ์ ที่มีร่างทรงเด็กอ้างว่าเป็นร่างหลวงปู่สรวง ตอนหลังสรุปว่าไม่ใช่ เป็นบังบดนะครับ ครับ บังบดก็คือวิญญาณชนิดหนึ่ง มีความสามารถเรื่องอักขระ เรื่องเวทมนต์ เรื่องการรักษาคนนะครับ
ថ្ងៃនេះថ្ងៃបេទៅណាល្អ ចង់ទៅណាថ្ងៃនេះ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สอง
ទៅពីងបាំងពឿនណា
พูดกับหลวงพ่อว่าอยากถวาย บายศรี
ចង់ទៅណាទៅនឹមដើរលេង
เพราะว่าได้เห็นแล้ว
ถามว่าหลวงปู่วันนี้ภาคบ่ายจะไปไหน ไปบึงบางพันไหม จะอยากไปไหนบอกจะพาเดินพาเที่ยว
จิตใจ
หลวงปู่ไม่ได้เที่ยวนานแล้ว ไม่มีใครพาเที่ยว
ว่าเป็นโอกาส
ไม่ได้ลงประทับนานแล้วด้วย
ทั้งหลายจะได้มาร่วมกันบวงสรวง
ចុះទៅចង់ទៅឧបลទេ
เชิญองค์ปู่พญานาคของเราได้ขึ้นมาคอยค้ำชูพระพุทธศาสนาของเรา
ទៅเนาะ
ศาสนาของเราเจริญรุ่งเรือง
ถามว่าอยากไปที่วัดพลานแอวคำที่อุบลไหม ยิ้ม
ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ขอไปให้ได้ไปได้เที่ยว อยากไปทั้งนั้นแหละ
ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรมาร่วมพิธี ณ หน้าลาน
เมื่อกี้เห็นธูปใช่ไหม
พญานาค
<laughs> ไม่
องค์ปู่พญานาคของเรา
ปัก
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ผู้ที่ใจบุญ
จุดธูป 16
ภูสิงห์ของเรา
ปักข้างละสี่
ญาติโยมทั้งหลายที่มาถึง
ได้สองแล้วครับ
เรียนเชิญเจริญพรเข้ามาร่วมพิธี ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอันเป็นมงคล
ในน้ำ
ที่เราท่านทั้ง
ครับ จู่ๆ หลวงปู่ก็ถอดเอากุญแจรถผมซึ่งอยู่กับเอวท่านนะครับ ส่งให้ผมแล้วก็ชี้ไปทางนู้น ก็นึกว่าท่านจะเอาน้ำ บอกว่ารถน้ำที่นี่ก็มี ท่านชี้ไปที่รถแล้วท่านก็ลุกเดินไปที่รถนะครับ
จตุปัจจัยในการบูชา
คอยดูท่านจะไปไหนอย่างไร คอยดูนะฮะ
ก็เรียนเชิญเจริญพร คนละ 10 บาท 20 บาท ร่วมกับต้นบายศรีกับองค์ปู่พญานาค เพื่อขอพร
ครับ คลิปหน้าพบกับหลวงปู่สรวงเขียนอักขระเลขยันต์ที่ใต้หลังคารถผมนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านเขียนอักขระที่เลขยันต์แบบนี้นะฮะ คอยดูนะครับ สวัสดีครับ
องค์ปู่พญานาค